ดาวกระถางเท่าไหร่คะ
อืม ถ้าเป็นต้นนั้น800
อ๋อไซส์นี้
ตัวนี้ 1,200
ไซส์นี้800 บาท
แต่จริงๆตัวนี้สวยกว่าตัวนี้
อ๋อ อันนี้สองเอ้ยเท่าไหร่นะ
1,200
1,200 บาท
ด่างทุกใบ
ด่างทุกใบ
ที่จริงมันตัดยอดออกได้ ยกยอดได้แล้ว เอาโคนไว้เอาหน่อได้
อ๋อ เป็นแม่พันธุ์ได้เลยเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมาอัปเดตราคาเสน่ห์จันทน์ประกายดาวค่ะ ตอนนี้นะคะเสน่ห์จันทน์ประกายดาว ราคาก็ยังดีนะคะ แต่เนื่องจากว่าเพื่อนของเรานะคะ ก็อยากได้ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้ากิกกี้จะทำคลิปจำหน่ายประกายดาวราคาแบบเบาๆสำหรับ FC นะคะ พรุ่งนี้อย่าพลาดนะคะ เราจะ พาทุกคนไปดูเสน่ห์จันทน์ประกายดาวที่เราจะขายในวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามดูคลิปโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ ชอบเสน่ห์จันทน์ประกายดาวก็ห้ามพลาดเลยนะคะ วันพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เราจะมาอัปเดตและขายประกายดาวกันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ